อ่ะเดี๋ยวดูนะน้อง
ปั๊บดูนะ ของน้องคือเตะอย่างนี้เตะอย่างนี้มืออย่ากลางอย่างนี้ต้องเก็บนี่
มือปิดลำตัวใช่ไหม
ใช่ เก็บปุ๊บพับมาอย่างนี้ตบ
อ่า
ตบ
อ่าให้ดูอีกมุมหนึ่งอ่ะ
นี่มือนะ
ทีแรกไปเตะปลายปึ้งดูมือ ฮุกแล้วฮุกกลับอ่านี่คือวิธีที่ถูกนะ
น้องเตะคือเอามือแป้งหลังใช่ไหม แต่มันจะมีแบบแรกที่ทำไปกับแบบนี้ก็คือเตะ เก็บ
อ่านี่คือแบบแรงๆเอาอีกทีหนึ่งอ่ะอีกทีหนึ่งอ่ะ
ก็คือเตะไป พับเก็บ
อ่าไม่ถ่ายไม่โดนเมื่อกี้เอาใหม่
เตะ พับเก็บ
อ่ะ
จังหวะเตะต้องให้มันสอดคล้องนะคือเตะใช่ไหมจังหวะพับเก็บก็คือพับเก็บ
พับก่อนแล้วเก็บอ่า แต่ถ้าเตะหัวได้ก็ก็อ่าอ่าน้องถือถืออีกทีหนึ่งถ้าเกิดจังหวะแรกเตะลำตัวแล้วจังหวะหลังถ้าเตะหัวถึงนะถ้าถึงนะก็เป็นอย่างนี้ ลำตัวก่อนปั้งแล้วเอาเอาชูขึ้นไปขึ้นบน แล้วก็ฮุกเอาใหม่อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอ่ะทีนะ ปึ้งขึ้นบน อ่า
ก็คือมีแบบนี้ก็คือ
ลำตัวก่อนทีหนึ่ง
ก็คือ เก็บ
แล้วก็ฮุกตบใส่หัวโอเคนะ